สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั้นป .1 ทุกคนนะคะ ก็มาพบกับคุณครูศิริลักษณ์อีกครั้งหนึ่งในวิชาภาษาอังกฤษนะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง color นั่นเอง color แปลว่าอะไรคะสีนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อ What color do you like? What color do you like? คุณชอบสีอะไร พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ ว่าคำศัพท์เกี่ยวกับสีมีอะไรกันบ้าง สีแรกสีอะไรคะเด็กๆ สีขาวนั่นเองค่ะ White white W H I T E white สีขาว ต่อไปสีที่สองนะคะ สีที่สองคือสีเหลืองนั่นเอง Yellow yellow Y E L L O W yellow สีเหลือง สีต่อมาค่ะ สีส้ม O R A N G E orange orange สีส้ม ต่อมาคือสีแดง R E D red red สีแดง ต่อมาสีอะไรคะเด็กๆ สีเขียวค่ะ G R E E N green green สีเขียว สีต่อมา สีฟ้าค่ะ จะฟ้าอ่อนฟ้าแก่ก็เรียกว่า blue นะคะ B L U E blue สีฟ้า P I N K pink pink สีชมพู P U R P L E purple purple สีม่วง B R O W N brown brown สีน้ำตาล สุดท้ายค่ะ B L A C K black black สีดำค่ะ มาออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ White white สีขาว Yellow yellow สีเหลือง Orange orange สีส้ม Red red สีแดง Green green สีเขียว Blue blue สีฟ้า Pink pink สีชมพู Purple purple สีม่วง Brown brown สีน้ำตาล And black black สีดำค่ะ ในครั้งที่แล้ว เราเรียนเรื่องอะไรไปคะWhat color is it? จำได้ไหมคะ มันคือสีอะไรนั่นเอง มาทบทวนกันดูดีกว่าว่านักเรียนจำได้หรือเปล่า ลูกแรกนี่คือลูกอะไรเอ่ยเด็กๆ แอปเปิลถูกต้องค่ะ แอปเปิลสีอะไรนะคะ จะใช้คำถามว่า อ่านออกไหมคะ What color is it? What color is it? มันคือสีอะไร What แปลว่าอะไรนะคะ เป็นคำถาม Color แปลว่าสี คำว่า is แปลว่าเป็น หรือแปลว่าอยู่ หรือแปลว่าคือ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง คำว่า it แปลว่ามันค่ะ ใช้แทนชื่อแอปเปิลนั่นเอง มันคือสีอะไรนะคะมันคือสีอะไร เมื่อกี้คือคำถาม จะตอบว่าอะไร It is มันคือสีอะไรคะเด็กๆ สีแดงก็คือ red นั่นเอง It is red. It is red. มันคือสีแดง อ่ะ มาอ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะ What color is it? What color is it? มันคือสีอะไร It is red. It is red. มันคือสีแดง มาดูรูปที่สองรูปอะไรเอ่ย กล้วยนั่นเองค่ะ What color is it? What color is it? มันคือสีอะไร ช่วยครูตอบหน่อยค่ะเด็กๆ It isอะไรคะ It is yellow. It is yellow. มันคือสีเหลืองนั่นเองถ้าครูเปลี่ยนเป็นรูปสีอื่นๆนักเรียนจะตอบกันได้หรือยังมาลองทดสอบ What color is it? มาดูกันค่ะ รูปแรก รูปอะไรคะองุ่นนั่นเององุ่นสีอะไรคะ โจทย์เขาถามว่า What color is it? มันคือสีอะไร เวลาตอบ It is สีม่วงว่ายังไง It is purple. It is purple. มันคือสีม่วง ใครตอบได้บ้างคะ เก่งมากๆเลย มาดูรูปต่อไป มะม่วงนั่นเอง มะม่วงสีอะไรคะ สีเขียว โจทย์ถามว่า What color is it? มันคือสีอะไร ตอบ It is สีเขียวว่าอย่างไร It is อะไรคะเด็กๆ It is green. It is green นั่นเอง รูปต่อมา ส้มค่ะ คำถามเขาถามว่า What color is it? What color is it? ตอบว่า It is It is อะไรคะ ตามด้วยชื่อสี It is orange. It is orange. มันคือสีส้มนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย ใครตอบได้แสดงว่าผ่านแล้วนะ เรื่องนี้เรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะคุณครูทบทวนให้ สำหรับวันนี้เราจะมาเจอคำถามใหม่กันแล้ว คำถามนั้นก็คือ อ่านออกไหมเนี่ย What อ่านไปเมื่อครั้งที่แล้ว What color do you like? What color do you like? What เจอไปแล้วค่ะ แปลว่าอะไร Color แปลว่าสี You แปลว่าคุณ คำนี้ต่างหากเป็นไฮไลท์ like ค่ะ กดไลค์กดแชร์ที่เรียนได้ยินบ่อยๆ like คำนี้แปลว่าชอบนั่นเอง เพราะฉะนั้น What color do you like จึงแปลว่า คุณชอบสีอะไร คุณชอบสีอะไร What color do you like? เวลาตอบ I แปลว่าฉัน like แปลว่าชอบ I like ฉันชอบ ตามด้วยชื่อสีค่ะ ตัวอย่างเช่น I like pink. I like pink. ฉันชอบสีอะไรคะ pink ฉันชอบสีชมพูนั่นเอง ถ้าครูบอกว่าครูไม่ชอบสีชมพูล่ะ ครูชอบสีเหลือง เราเปลี่ยนตรงนี้นะคะ จาก pink เนี่ยจะเป็นคำว่าอะไรคะ สีเหลือง yellow ค่ะ I like yellow. ฉันชอบสีเหลือง I like green. ฉันชอบสีเขียว I like blue. ฉันชอบสีฟ้า นักเรียนก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะคะ เป็นสีที่นักเรียนชอบนั่นเอง มาลองดูซิจะตอบกันได้ไหมเอ่ย คำถามคือ What color do you like? คุณชอบสีอะไร มาดูค่ะ รูปแรกสตรอเบอรี่ค่ะ สีอะไรคะ สีแดง ฉันชอบสีแดง จะพูดว่าอย่างไรนะ I like I like อะไร I like red. ฉันชอบสีแดง อ่ะ รูปต่อมา มังคุดค่ะ มังคุดสีอะไรคะลูก สีม่วง จะบอกว่าฉันชอบสีม่วงจะพูดว่าอย่างไร I like สีม่วงว่าอะไรลูก I like purple. I like purple. ฉันชอบสีม่วง อ่ะ รูปที่สามสีอะไรคะมะม่วงอันนี้ สีเหลือง What color do you like? จะต้องตอบว่า I like อะไรคะ I like yellow. ฉันชอบสีเหลืองถ้าครูถามนักเรียนบ้างล่ะ What color do you like? นักเรียนจะตอบว่าอะไรคะ ตอบได้ไหมเอ่ย I like ตามด้วยชื่อสีที่นักเรียนชอบนั่นเองค่ะ กลับไปฝึกกันดูนะอ่ะตอนนี้เรามาลองฝึกอ่านกันดูดีกว่าว่า เอ๊ในหนังสือนะคะ นักเรียนเปิดเป็นหนังสือ Smart English หน้า 31 ตามครูก็ได้ค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขาชอบสีอะไรมาอ่านดูซิบรรทัดที่หนึ่ง I like blue, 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 blue. I like blue. Do you? เขาพูดว่าอะไรเนี่ย I แปลว่าฉัน like แปลว่าชอบ blue คือสีฟ้า ฉันชอบสีฟ้า สีฟ้า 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 ฉันชอบสีฟ้า Do you? แล้วคุณล่ะ ชอบไหมนะคะอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง I like blue, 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 blue. I like blue. Do you? ไปฝึกอ่านกันนะจ๊ะ ต่อไป เปลี่ยนบ้าง เอ๊ะผู้ชายคนนี้ชอบสีอะไรนะ มาอ่านพร้อมกันนะคะ I like green, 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 green. I like green. Do you? อ่ะเด็กผู้ชายคนนี้ชอบสีอะไรคะเด็กๆ green สีอะไรลูก ถูกต้องค่ะ สีเขียวนั่นเอง อ่ะ มาอ่านพร้อมกันอีกรอบหนึ่ง I like green, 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 green. I like green. Do you? มาดูสองคนนี้บ้าง เมื่อกี้ I แปลว่าฉัน คราวนี้มีสองคนเราไม่ใช้ฉันแล้วนะคะ ไม่ใช้ I แล้ว เราจะใช้คำว่า we W E อ่านว่า we แปลว่าพวกเรา พวกเราคือต้องมีเราอยู่ด้วยในนั้นนะคะ พวกเรา We like red. พวกเราชอบสีแดง We like red, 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 red. We like red. Do you?
We like red. Red, red, red. We like red. Do you? คุณล่ะชอบไหม ไม่ยากเกินไปนะคะเด็กๆ ลองไปฝึกอ่านดูนะ ในหน้าที่ 31 นะคะ มาดูกันสำหรับงานของเราในวันนี้ มีอะไร ให้นักเรียนเขียนคำถามคำตอบลงสมุดเกี่ยวกับสีที่นักเรียนชอบ เมื่อกี้เราใช้คำถามว่าอะไรจำได้ไหมเอ่ย What color do you like? What color do you like? คุณชอบสีอะไร ให้นักเรียนเลือกตอบสีที่นักเรียนชอบนะคะ แทนตัวเองว่า I like แล้วก็ใส่ชื่อสีที่นักเรียนชอบลงไป ตัวอย่างเช่น I like pink. I like pink. ฉันชอบสีชมพู นักเรียนก็ใส่คำว่า pink ลงไปเป็นภาษาอังกฤษนั่นเอง ให้นักเรียนเขียนถามและตอบชื่อสีที่นักเรียนชอบนะคะ ลงสมุด ต่อไปงานที่2ให้นักเรียนอัดคลิปถามตอบเกี่ยวกับสีที่ชอบของสมาชิกในบ้าน2คน หรือจะเป็นเพื่อนบ้าน หรือเพื่อนของนักเรียนก็ได้ที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ถาม2คนนะ อัดเป็นคลิป โดยใช้คำถามว่า What color do you like? ให้เพื่อนนักเรียนตอบว่าชอบสีอะไร ให้เขาตอบว่า I like ตามด้วยชื่อสีที่เขาชอบนั่นเอง 2 คนนะคะ คุณครูจะรอชมคลิปของนักเรียนดูนะคะ กลับไปฝึกทบทวนกันนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ